หุยเลเอาหุยเลหุย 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 มีชีวิตเพื่อสั่งสมบุญ ต้องผจญขวากน้ำมากมาย
อันนี้ทำอะไรเอ้า
ก็ พรวนลูกรังครับตาก
ตากอ๋อมันแฉะไปเนาะ
ครับเอาไปบดอัดไม่ได้ครับเปียกฝั่งนี้มันจะแห้งหน่อยครับ
อ่า
แต่ฝั่งนู้นมันจะ
เพื่อจะไปใส่ตรงที่ กองหินของหินอ่อนนะเนาะ
ใช่ครับไม่ใช่ตรงของอาจารย์ดีง่าย
<laughs>
แล้วก็บดอัด
ให้แกจัดการบนหนัก นี่เราจะขนไปทางไหนเนี่ย รถมันจะขนทางไหน
ก็ขึ้นทางนู้นครับเมื่อก่อนขึ้นด้านนี้แต่น้ำมันขึ้นเยอะ
แพะ
ฤดูฝน
เอามันวิ่งมาได้ทางนู้น
ครับลง
พอได้ปะ
วิ่งเลียบนามาครับ
อ๋อ พอมีทาง
ครับผมเป็นสโลปขึ้นทางนู้น
อ๋อ
เมื่อล่าสุดก็เอาไปขน
น้ำแห้งยังเนี่ย
<laughs>
ทางทางแห้งยัง
ทางแห้งครับใช่
อ๋องั้นก็ถ้าอันนี้รอแห้งดีแล้วก็ขนไปได้
ครับเดี๋ยวก็ตั้งกองครับตั้งกองใส่กันแมคโครมาตัก
แต่ดีง่ายบอกว่าพอหมาดๆก็น่าจะได้นะมันจะได้แน่นหน่อยใช่ไหม แมคโครคันไหนอ่ะ
น่าจะเดินสี่ร้อยมา
เขาไปเทก่อน ถ้าเดินสี่ร้อยไปนั่นหรือเปล่าแปดร้อยมันได้ยังเนี่ย
แปดร้อยยังไม่เสร็จเลย
อ่า
อันนี้มัน ด้านใน เป็นดินเหนียว
อ๋อยังในยังเหนียวอยู่
ฝั่งนี้แห้งเยอะ
ถ้าตักไปก็ติดรถเลยเนาะ
ตากเช้าทั้งวันก็พวนชั่วโมงพวนทีชั่วโมงพวนทีก็
อ๋อนี่ก็ต้องพรวนบ่อยๆ
ครับพวนบ่อยๆ
แต่ถ้าฝนลงมาก็จบข่าว
ต้องต้องเก็บให้ทัน
<laughs> เก็บไงคือกวาดกวาดลงเป็นกองไว้
<laughs> ใช่ครับเกตตั้งกองไว้ครับ
อ๋อกวาดงี้แล้วก็เกลี่ยตั้งกอง
ครับเกตตั้งกองเพื่อให้แมคโครมาตักง่ายๆ
อ่า
ไม่งั้นแมคโครมาตัก
แมคโครมันเดินวนหมดนะ
ครับงั้นตักยาก
ข้างล่างมันไม่ค่อยข้างล่างเปียกไหมข้างล่างก็หมดชั้นหน้ากับมีข้างล่างก็ไม่เท่าไหร่ใช่ไหม
ผมว่าลงไปด้านล่างน่าจะไม่ค่อยเปียกมากเพราะ
อ่า
ถ้าตากอยู่นี่มันช้าผมว่า
อ่า
ต้องขนออกไปตากที่นู่นบ้าง
วางไว้กองกองไว้ข้างฝั่งนี้เนาะ
ใช่ครับตากก็ตากบนที่นี่
อ๋อ แล้วก็ตักลงเลย
ผมว่า ก็รถไปดำ
ถ้ามันเราว่าถ้า
ไป ไปตาก
ถ้าแดดมันดีแห้งนะก็ขนไปนู่นบ้างกันนั้น
ครับ
หรือว่าขนหน้าพวกนี้ขนไปไว้ฝั่งท้ายๆใช่ไหม
ก็จะคุย
หรือว่าข้างๆได้กล้องข้างๆก็ได้นี่
ครับ
เพราะมันจะต้องดึง ไมคโครมันเดินไปมากไม่ได้แต่ไหมมันต้องกองข้างๆแล้วก็กองไว้กองไว้ แล้วก็รถไปยืนตักมาใส่มาใส่ชั้นสองชั้นสามอีกใช่ไหม
ช่วงนี้พายุมันเข้า
โอเค
สู้สู้สู้ด้วยกันได้ไหมเพื่อมวลมนุษย์ทั้งหลาย สู้สู้สู้ด้วยกันเถิดนะเพื่อนาวาบุญนิยม สู้สู้สู้ด้วยกันได้ไหมเพื่อมวลมนุษย์ทั้งหลาย สู้สู้สู้ด้วยกันเถิดนะเพื่อนาวาบุญนิยม